สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ใน OKJdum นะจ๊ะ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 ทุ่มครึ่ง
OKJdum สนับสนุนโดย Line @ambmax สนใจร่วมสนุกแอดเลยที่ @ambmax.
เอาเกมสำคัญที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะจะเปิดโรงละครแห่งความฝันพบกับไอ้ปืนใหญ่ไฟพะเนียงอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะ โดยแมนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากชนะ 3 แพ้ 2 จาก 5 นัดในพรีเมียร์ลีกและเป็นการชนะ 3 เกมรวดด้วยนะ ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากในช่วงหลัง เช่นเดียวกันกับอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าที่ชนะมา 5 นัดรวดในพรีเมียร์ลีกเลยโอ้โหร้อนแรงดุจไฟเผาจริงๆสำหรับไอ้ปืนใหญ่ไฟพะเนียงนะจ๊ะ head to head อาร์เซนอลก็ดีกว่าแมนยูไนเต็ดนะ 5 เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยอาร์เซนอลชนะไป 3 เสมอ 1 และแพ้ยูไนเต็ดแค่นัดเดียวนั่นเองนะ โอ้โห ดูดีกว่าทุกอย่างเลยนะอ้าวตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามหน่อยก็แล้วกันเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประตูเป็นดาบิดเดเร่เหมือนเดิมนะแนวรับดิโอโกดาโลราฟาเอล วาราน ลิซาโดมาติเนสแล้วก็ตาเรลมาลาเซีย3มิดฟิลด์เจ๊ดำมองว่าน่าจะเป็นชุดเดิมนะสกอตแม็กโทมิเน่คริสเตียนเอริกเซนแล้วก็บรูโน่แฟร์นันด์ส3ตัวรุกก็คงเป็นชุดเดิมเหมือนกันแอนโทนีเอแลงกาเจดอนซานโชและมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะส่วนอาร์เซนอลของอาร์เตต้านะประตูเป็นอารอนรัมสเดลแนวรับมีทาเคฮิโร่โทมิยาสึนะวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากัลเยสแล้วก็เครันเทียนี่ตรงกลางกานิชชาก้ากับเบนไวท์เล่นตัวรับเนาะตัวรุกเป็นบุกโยซาก้าเช็คฟิตมาตินโนรากาศถ้าไม่พร้อมจะเป็นเอมิลสมิธโรแล้วก็ทางซ้ายเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้ากาเบรียลเชซุสนะจ๊ะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โหเจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอแม่งสูงมากพวกแกมันสูสีอะ อาร์เซนอลดีก็จริงแต่ยูไนเต็ดช่วงหลังมันก็ดีแพ้ยากเพราะนั้นโอกาสจะแบ่งแต้มมีสูงแต่เจ๊ดำกั้นใจเชียร์ทีมรักแล้วกันมองว่าถ้ามีผู้ชนะอาร์เซนอลอาจจะโดนหยุดความร้อนแรงด้วยปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะเพราะฉะนั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำนะ YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆเลยนะ TikTok Jdumofficial ฝากติดตามทุกช่องทางนะอย่าหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกวันกันแล้วกัน OKJdum มาใหม่วันพรุ่งนี้ ไปเว้ย